สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามาพบกับปรัชญาและคำคมอันลึกซึ้งจากคาร์ล ยุง นักจิตวิทยาชาวสวิสผู้มีอิทธิพลอย่างมากต่อวงการจิตวิทยาวิเคราะห์ แนวคิดของยุงไม่เพียงแต่ช่วยให้เราเข้าใจจิตใจมนุษย์มากขึ้น แต่ยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อพัฒนาตนเอง คำคมของคาร์ล ยุง สามสิบ ประโยค หนึ่ง สิ่งที่คุณต่อต้านจะคงอยู่ต่อไป สิ่งที่คุณยอมรับจะเปลี่ยนแปลงไป สอง ฉันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับฉัน ฉันคือสิ่งที่ฉันเลือกจะเป็น สาม จงรู้จักทฤษฎีทั้งหมด จงศึกษาเทคนิคทั้งหมด แต่เมื่อคุณสัมผัสกับจิตวิญญาณมนุษย์ จงเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่ง สี่ ชีวิตที่ไม่ได้ตระหนักรู้ ไม่คุ้มค่าที่จะมีชีวิตอยู่ ห้า จงทำให้จิตใต้สำนึกกลายเป็นจิตสำนึก มันจะยังคงชี้นำชีวิตของคุณ และคุณจะเรียกมันว่าโชคชะตา หก การพบกับตัวเองเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจที่สุด ซึ่งคนเราพยายามหลีกเลี่ยงจนกว่าแสงสว่างจะสาดส่องเข้ามา เจ็ด สิ่งที่คุณปฏิเสธจะกลายเป็นชะตากรรมของคุณ แปด ฉันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดว่าฉันเป็น และฉันไม่ใช่สิ่งที่คุณคิดว่าฉันเป็น เก้า รักแท้ไม่ใช่การจ้องมองกันและกัน แต่เป็นการมองไปในทิศทางเดียวกัน สิบ ทุกอย่างที่รบกวนเรา สามารถนำไปสู่ความเข้าใจตนเองได้ สิบเอ็ด คุณเป็นสิ่งที่คุณทำ ไม่ใช่สิ่งที่คุณพูดว่าจะทำ สิบสอง ความคิดสร้างสรรค์เกิดจากความตึงเครียดระหว่างความเป็นจริงและจินตนาการ สิบสาม ชีวิตที่ไม่ได้สำรวจไม่คุ้มค่าที่จะดำรงอยู่ สิบสี่ ความทุกข์ไม่ได้มาจากภายนอก มันมาจากการเลือกภายในของเรา สิบห้า สิ่งที่คุณต่อสู้จะแข็งแกร่งขึ้น สิ่งที่คุณยอมรับจะเปลี่ยนแปลงไป สิบหก ฉันไม่ใช่ผลรวมของสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉัน แต่เป็นผลรวมของการตอบสนองของฉันต่อสิ่งที่เกิดขึ้น สิบเจ็ด ความรู้ไม่ได้มาจากการศึกษาอย่างเดียว แต่มาจากการลงมือทำด้วย สิบแปด การค้นพบตัวตนที่แท้จริงไม่ได้ประกอบด้วยการค้นหาความสามารถใหม่ๆ แต่เป็นการค้นหาสิ่งที่มีอยู่แล้ว สิบเก้า ชีวิตที่ไม่ได้เผชิญกับความตายเป็นชีวิตที่ไม่สมบูรณ์ ยี่สิบ เราเติบโตขึ้นโดยการเผชิญหน้ากับชีวิต ยี่สิบเอ็ด ความเข้าใจคือยาที่รักษาได้ทุกโรค ยี่สิบสอง สิ่งที่คุณปฏิเสธในตัวเองจะปรากฏต่อหน้าคุณในรูปแบบของชะตากรรม ยี่สิบสาม ทุกคนมีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพของตนเอง ถ้าเขามีความตั้งใจความอดทนและความเข้าใจที่เพียงพอ ยี่สิบสี่ ความสุขที่แท้จริงมาจากภายใน ไม่ใช่จากภายนอก ยี่สิบห้า การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นได้ เมื่อเราเป็นสิ่งที่เราเป็นจริงๆ ไม่ใช่พยายามเป็นสิ่งที่เราไม่ได้เป็น ยี่สิบหก จงมองหาความหมาย ไม่ใช่ความสุข ความสุขจะตามมาเอง ยี่สิบเจ็ด ความกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับชีวิต คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ยี่สิบแปด สิ่งที่คุณปฏิเสธในตัวเองจะปรากฏต่อหน้าคุณในรูปแบบของโชคชะตา ยี่สิบเก้า การรู้จักตัวเองเป็นการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด สามสิบ ชีวิตที่ไม่ได้สัมผัสและเปลี่ยนแปลงผู้อื่น ไม่คุ้มค่าที่จะมีชีวิตอยู่ ขอบคุณที่รับฟังคำคมจากคาร์ล ยุงในวันนี้นะครับ หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้แง่คิด และแรงบันดาลใจเพื่อค้นพบความหมายและความสมบูรณ์ในชีวิต ในตอนหน้าเราจะมาพบกับปรัชญาและคำคมจากบุคคลสำคัญท่านอื่นๆ ที่จะช่วยเสริมสร้างปัญญาและกำลังใจให้เราทุกคน อย่าลืมติดตามรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ